หลายๆท่านก็มาคอมเมนต์นะในใน YouTube ผมที่ลงเรื่องของความจริงน่าเศร้า นักกีฬาทีมชาติไทย ไม่สามารถจะร้องเพลงชาติและชักธงชาติได้ อืม ก็ขอบคุณนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ติดตามมา ก็คือว่ามัน มันมันเป็นมันเป็น โศกนาฏกรรมเป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของ ของแผ่นดินเนาะที่เราจะได้รับรู้ว่า เกียรติยศศักดิ์ศรี ที่เรากีฬาทีมชาติไปเรานี้ได้ไป ยืนในเวทีสำคัญสำคัญนะคุณจำได้ไหมตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ที่ลอสแอนเจลิสน่ะปีนั้นใครได้เหรียญทองโอลิมปิก คุณจำได้ไหมแล้วปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่ผมร้องไห้เลยอ่ะ ผมเห็นสมรักคำสิงห์อ่ะ ได้แชมป์แชมป์โลกโอลิมปิกมวยสามกลสมัครเล่น แล้วเขาขึ้นไปรับรางวัลนะ ชูรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าและชูธงชาติ โอ้โห มันมันเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าเฮ้ย ครั้งแรกในในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยที่ว่า นักกีฬาไทยคนไทยอ่ะคุณสมรักคำสิงห์อ่ะทำให้ประเทศไทยเรา โอ้ประกาศเขาเรียกว่าประกาศศักดาความความมีตัวตนของชนชาติไทยที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าการมีนางงามจักรวาลใช่ไหมฮะธงชาติไทยรูปในหลวงและ อยู่ในมือของสมรักแล้วก็บนเวทีแล้วบน บน อะไรนะชั้นที่เขายืนรับรางวัลใช่ไหมมันก็ขึ้นแต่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 โอ้โหมัน คือเหตุการณ์นั้นน่ะทำให้ผมแบบติดตาม เสาะแสวงหาอยากเจอตัวเป็นๆผมผมได้เจอตัวเป็นๆของสมรักคำสิงห์นะอ่า แล้วผมขอลายเซ็นเขาด้วย แต่เก็บไว้ที่ไหนไม่รู้ เขียนไว้ คือ วันนี้เนี่ย พอมาดูข่าวแล้วมันรู้สึกเศร้าใจแบบ ติดจุกในคอเลยบอกว่าเฮ้ย เนี่ย ฟุตบอลไทยก็กำลังไปแข่งซูซูกิคัพใช่ไหมแล้วถ้า ถ้าชนะขึ้นมาเนี่ย เห็นนายกสมาคมบอกว่าจะอัดฉีดให้สิบล้านบาท ซึ่งซึ่งมันแลกไม่ได้อะกับสิ่งที่มันจะตามมาก็คือว่าถ้านักกีฬาทีมชาติไทยนักฟุตบอลไทยเนี่ยได้รับรางวัล <coughs> ชนะเลิศ พวกคุณทั้งหลายลองนึกนึกภาพสิว่านักกีฬาทั้งหมดน่ะ นะสตาฟโค้ช นักกีฬาขึ้นไปบนแท่นอัฒจันทร์รับรางวัล แล้วมันไม่มีธงชาติไทยอ่ะ แต่มันมีธงอะไรสมาคมฟุตบอล แล้วมันก็เงียบ เงียบ คือ มันเลยทำให้ผมคิดว่า เออ เฮ้ย ถ้า ถ้า ฟุตบอลทีมชาติไทยไม่ต้องชนะเลยจะดีกว่าไหม ใช่ไหม แบบเศร้าเนาะ